สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ Not So Berry Legacy Challenge รุ่นที่ สาม สีเหลืองค่ะ น้องแมงโก้มาแล้วจ้า วันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นกันที่โรงเรียนเลยค่ะ วันนี้นะคะ paakie ก็เข้าโรงเรียนมาแล้วนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้นะคะออกกำลังกายก่อนเข้าโรงเรียนค่ะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ อัปเดตเรื่องการเงินนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ หลังจากที่เราได้ขายแฟชั่นนะคะ เข้าสู่สายการออกแบบดีไซเนอร์นะคะ ชั่วคราวก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเป็นนักบินอวกาศค่ะท่านผู้ชมนะคะ เราก็ต้องฝึกฝน skill ต่างๆกันต่อไป แล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ทิ้งๆมันไปก่อนลืมๆกันไปก่อนค่ะ เพราะว่าคุณยายยังไม่ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะนะคะนะต้องปล่อยนางไปก่อนนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่น้องอาบน้ำนะ ก่อนเข้าก่อนเข้าคลาสแอบอาบน้ำคือเราไปดูความสัมพันธ์ทุกคนแล้วกดดูใช่ปะกดดูครอบครัวอะไรเงี้ย เราลืมคนคนหนึ่งไปได้อย่างไร ในระหว่างที่เราเล่นรุ่นสองมาเราก็ไม่ได้โฟกัสไงคะนั่นก็คือพ่อของน้องแมงโก้ทุกคน มันมีความสัมพันธ์อยู่นะ ทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลย ทั้งๆที่แบบเติบโตมากับแม่มินตากับคุณยายมินตาสิเออนะคะ เนี่ยคือคนในครอบครัวก็จะมีน้องลี่นะคะ มินตานาโอจา น้องราฟนะคะ เออแต่ว่าไม่มีความสัมพันธ์กับคาซันดางงมากนะคะ หรือถือหรือว่าถือไม่เป็นไอ้นี่เออถือว่าเป็นไม่เป็นครอบครัวใช่ไหมนะคะ ก็ถือเป็นพี่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นพ่อค่ะ อาจจะไม่เชื่อว่าเป็นพ่อใช่ไหมนี่ดู ความสัมพันธ์นี่ father ว่าไปนะคะ ประจำที่แล้วค่ะ ห้องของเรานี่มีกี่คนอ่ามีหกคนอ่ะใครเนี่ยใครเนี่ยนะคะสียาสียานะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เรียนวิชาอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค เข้าคลาสแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็น อะไรเนี่ย attend business class นะคะ เกี่ยวกับอะไรธุรกิจนะคะ เออ เกี่ยวกับความรู้กับธุรกิจ วันนี้นะคะ เป็นคุณครูซาโตรุนะคะ จริงๆก็เป็นคุณครูคนเดิมปะเออ ใช่ไหมคะอ่ะ ตั้งใจเล่าเรียนเพียรศึกษานะจ๊ะนี่ ตั้งใจสุดนะคะ โอเคค่ะ กินข้าวกันค่ะ แล้วก็มีการบอกให้ be friendly with student ด้วยนะ ฉันจะไป friendly กับใครสียาก็ได้อะแค่ friendly แค่ทักได้ไหม หนาวอะ วันนี้หนาวนี่นาต้องใส่เสื้อกันหนาว โอเค แค่นี้พอ with faculty member อะคุยกับอาจารย์ อาจารย์คะ เอ่อ พูดคุยเกี่ยวกับหิมะ คือคุย คุยกันได้ผิวเผิน ผิวเผินใช่ไหมอ่านิดเดียวพอค่ะครู หนูคุยแค่นี้แหละค่ะ เป็นคนผิวเผินมากๆ เออว่าแต่เนี่ยเรายังไม่ได้แบบจองล็อกเกอร์เลย เพราะว่าหลังจาก part ที่แล้วนี่ตอนที่เรากำลังจะแบบว่าจองล็อกเกอร์ใช่ไหม ก็ไปเข้า Career Day พอดีเลย เดี๋ยวเราจะตกแต่ง Decorator นะคะ ที่เราเหมือนเคยทำมาแล้ว <laughs> เป็น Academia นะคะ นี่นะคะ สวยงาม เราสามารถมากินแอปเปิลได้ด้วย ถ้าเราหิวนะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์เราก็กินแอปเปิลตรงนี้ไหนกินซิ นะคะเดี๋ยวจะกินข้าวดีเดี๋ยวเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงหาอะไรกินไหมเดี๋ยวเรามาหาของกินกันดีกว่านะกินแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างงี้เออนี่ rainbow brownie ไหนดูซินะคะเอ้ยอันนี้คือขายออกปะ เอ้ยขายออกแล้วต้องกลับไปขายที่บ้านสองหมื่นใครซื้อเนี่ยคนที่ซื้อคือวาเนซ่าจองนี่สนใจในแฟชั่นที่เราแบบว่าดีไซน์ไว้เออไหนขอบราวนี่ด้วยค่ะไปนั่งกินตรงนู้นไปนั่งกินคนเดียวนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องแบบว่าอยู่คนเดียวกินคนเดียวนะคะดิฉันไม่คุยกับใครเฮ้ยเธอจะมานั่งทำการบ้านข้างๆเราทำไมอ่ะเธอชื่ออะไร อาฮาน่า เอออาฮาน่า กินแค่นี้เองวิหนาวต้องเปลี่ยนชุดก่อนไหมเดี๋ยวมันตุยนะคือแบบว่าช่วงนี้หนาวไงทุกคนนั้นเราทำการบ้านได้ไหมเราที่จริงเรายังไม่ได้ทำการบ้านเลยนะ <laughs> ตั้งแต่แบบว่าเทศกาลแบบเจอ Father Winter เจอกับเออไปหาคุณยายนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเนี่ยการบ้านทำไม่เสร็จนะคะแต่จริงๆแล้วนะมันก็เพิ่มจาก performance จากสิ่งนี้ก็ได้นะจากการที่เราแบบไปโรงเรียนทุกๆวันอะไรแบบเนี้ย โอเคค่ะถึงเวลาร่ำเวลาเรียนแล้วนะคะหลังจากที่ปั่นการบ้านนะคะและก็ไม่เสร็จนะคะไม่เป็นไรนะคะไปค่ะหนูหนูเอาไปด้วยลูกอะ อ้าวหนูหนูหนูไม่เอาหนูไม่เอา <laughs> หนูไม่เอาการบ้านไปแล้วลูกอ่ะเดี๋ยวใส่ให้มาโถ คาบวิชาในช่วงบ่ายนะคะนางก็มานั่งข้างหลังนะคะก็คือคาบแรกนี่คือนั่งข้างหน้านะคะอาจจะโดนชิงดำไปแล้วนะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นภาษาค่ะวันนี้เรียนแบบเกี่ยวกับภาษาค่ะนะคะ Attend Foreign Language Class นะคะวันนี้เรียนกันไปนะคะภาคบ่ายแล้วเราจะกลับบ้านค่ะท่านผู้ชมเพราะเราไม่อยากจะสนทนากับใครนี่ตั้งใจเรียนสุดนะคะเป็นเด็กหนังห้องน่ารักน่ารักนะคะนี่ในแต่ละวันที่เรียนนี่ก็ชอบนะพี่กี้ดูอยากดูว่าน้องแบบเรียนอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะภาคบ่ายเนี่ยเหมือนน้องจะสลึมสลือเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะกำลังจะจบคลาสแล้วค่ะนี่วันนี้เรียนประมาณนี้นะคะเย่แล้วก็จบแล้วค่ะ เออเอาไปไปทำไมเนี่ยตกใจที่เขาแบบอุ้ยเขาโมโหใส่เราไม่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 เธอไม่ชอบเราเหรอฉันกลับบ้านไม่ไม่ฉันจะไม่สนทนากับใครทั้งนั้นไม่แม้กระทั่งที่เธอจะโมโหฉันอุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะเขาประท้วงกันเหรออะไรกันเนี่ยไม่รู้แหละแต่ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมเราจะไปขายของค่ะเราจะไปรับทรัพย์ค่ะนี่คือแบบว่าโรงเรียนนี้มีไว้เพื่อมาเรียนจริงๆอะนะคะกิจกรรมกิจกรรมอะไรไม่ทำทั้งนั้น โอเคถึงบ้านแล้วค่ะสิ่งแรกที่เราจะทำนั้นก็คือขายของค่ะนี่ส่งนะคะสินค้าให้ลูกค้ากันเลยค่ะส่งเลยส่งเลยนะคะนี่ยังไม่ได้เอาของประดับลงเลยนี่เลเวลสองแล้วนะ Entrepreneur นะคะมาดูต้นไม้สีนะคะที่ไปจิกมาไม่ได้จิกหรอกแหมจะพูดจิกได้ไงไปขอมาจากบ้านคุณยายมินตานะคะก็ดูแลต้นไม้กันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่ม handiness โอเคมีอันเดียวเองเหรอก็คือไม่ต้องรดน้ำเพราะมันหนาวเย็นใช่ไหมหนาวเย็นนะคะมามาเพิ่มค่า handiness กันค่ะก็จะทำในส่วนของอ่าเป็น mirror ค่ะเพราะว่าเอาไปขายแล้วก็ได้กำไรอยู่นะสำหรับกระจกนะคะในช่วงเริ่มแรกสำหรับคนที่หาเงินนะหรือว่าโดยการใช้ skill งานช่างนะคะอุ้ยคุณยายโทรมาอีกแล้วว่าคุณยายชวนไปบ้านทุกวันเลยอ่ะอืมอยากไปหาคุณยายนะแต่แบบว่าขอขอขออีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็โทรมาอีกแหละอืม วันนี้ยังไม่อยากไปหาคุณยายนะคะ อยากจะเพิ่ม skill ก่อนเพราะว่าเวลาเวลาในการหลังเลิกเรียนนี่ก็ใช่ว่าจะมีเยอะมีแยะนะนะคะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ต้องไปเรียนอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าขายออกอีกแล้วท่านผู้ชม อีกถุงแล้วนะคะ คนที่ซื้อไปคือ Agnes Cumberbottom ตายแล้วค่ะคุณป้า คุณป้าชอบสไตล์นี้สไตล์ด้วยนะคุณป้าชอบคุณป้าชอบสไตล์นี้เหรอคะ เป็นสไตล์ street นะคะ เอ้ย คุณยายซื้อไปด้วยคุณป้าคุณป้า เดี๋ยวเราจะค่อยส่งแล้วกันนะคะ รับทรัพย์อีก สองหมื่น ค่ะอนอกจากจะมีตังค์ที่จะแบบว่าจ่ายค่าแบบว่าค่าบ้านแล้วเนี่ยนะคะ ในแต่ละอาทิตย์แล้วก็ยังมีตังค์ที่จะเอาไปนะคะทำจรวดด้วย โอ้ย ดีใจค่ะ เก็บตังค์ไว้ก่อน นี่ชอบ handiness ไหมแน่นอนค่ะ โอเคเลยนะคะ ส่วนอีกถุงหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ขายไม่ออกสักทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ sell outfit on trendy อีกอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าจะเป็นแบบราคาที่รองลงมาสักห้าหมื่นห้าหมื่น ห้าพันโอ้ยหมื่นหนึ่งยังขายไม่ออกเนอะเออนะคะ เราก็จะขายประมาณนี้ก่อน เรามา craft sculpture กันบ้างค่ะ craft ช้างไหมคะนี่เอามาตกแต่งบ้านเบาๆนะคะ ก็ craft วนไปค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเอาไอ้นี่ลงนิดนึงนะ เนี่ยเออ take down decorate ลงนิดนึง เพราะว่าเนี่ยมันหมดเทศกาลแล้ว เธอจะแบบติดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระไรอยู่นะคะ ขออนุญาตไปดูในส่วนของ calendar กันสักนิดนึงนะคะ ดูระยะเวลานะคะที่เหลืออยู่ของฤดูหนาวนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้แบบว่าน้อยเลยนะนะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตนะคะ ให้เป็นแบบกระต่าย fizzy bunny พันผ้าพันคออย่างนี้กันไปนะคะ อ้าว ตอนนี้นะคะมันขึ้นหน้าจอทางขวาบนค่ะว่าซาลิมเนี่ยกำลังจะแบบว่า fading away แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไม่ให้เมื่อกี้ไม่อยากให้ซาลิมแบบว่า fade away ไปอ่ะ fading away ไปอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะจะขอไปทำไม่ให้แบบซาลิมแบบ fading away กันนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบว่าไปบ้านนู้นกันนะเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ ก็มันขึ้นเตือนมาว่าคุณตาของเรานะคะกำลังจะ fade away ไปแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้อะไร ตรงไหน ตรงไหนอะไหนอะไหนอะอุ๊ยข้างนอกคาซันดราเอ้ย ดับไฟ เราต้องดับไฟ โอ้โห ปิ้งย่างดำปี๋เลย เดี๋ยวโมจะตกใจ ดับไฟสิคุณน้าอ้าวมาถึงก็ กำลังจะอธิบายเลยว่าทำไมถึงกลับมาที่บ้าน เอาโอ้โห คุณน้าคาเซนด้าค่ะ โอ้โห กลับมาเรื่องของเราต่อนะคะ โอปะโถ ด้วยความที่มันขึ้นเตือนเมื่อกี้ใช่ไหมว่าคุณตาของเราคุณตาซาลิมมันกำลัง fading away แล้วนะคะ เราจะทำการนะคะนี่มาให้คุณตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปนะคะ ก็กดนะคะ ถ้ามีโกดอยู่ที่บ้านหรือจะมีหลุมศพอะไรนะคะ ก็กดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ strengthen connection to physical world นะคะ เราให้คุณตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปนะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ นี่ คุณตาคะ
No.
นี่
Grabix Upliva Zarki.
คุณตาต้องอยู่ต่อนะคะ บอกเลย หนูจะไม่ให้คุณตาไปไหนทั้งนั้น หนูรักคุณตา ฉะนั้นคุณตาต้องอยู่กับหนูก่อน เอ้ย มาทำอะไรล่ะลูก แมงโก้ เมื่อกี้ยายก็โทรมา หนูนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว หนูมีนิมิตค่ะ คุณยาย หนูรู้สึกเลยได้อ้าวทำไมแม่ก็มา แล้วทำไมแม่แต่งตัวเงี้ยเอ้า เอ้าเอ้า เอาเอาเอาแม่แม่จะเอายังไงคะแม่
Aha.
เอาแม่หนูไม่อยากคุยกับแม่ค่ะ
Ah, Nopsa.
แม่หนูขอตัวนะคะหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนหนูจะคุยกับคุณยายค่ะอุ้ยคุณยายคุยกับคุณยายก่อนคุณยายคะอ่านั่นแหละทำไมนะลูกทำไมถึงมาล่ะหนูมีความรู้สึกว่าคุณตากำลังจะไปค่ะคุณยายโอ้ยปล่อยให้ตะแกนะมันไปเถอะปล่อยมันไปเถอะอยู่นานแล้ว
Barsan.
<laughs> ไม่ได้สิคะคุณยายอ่ะยายล้อเล่นโอ้ยายล้อเล่นลูกคิดถึงคิดถึงลูก you are my favorite ค่ะคุณยายไม่ใช่คนที่นุ่งผ้าขนหนูแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะคุณยายรักคุณยายนะคะเออรักสิลูกและนี่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วเหรอคุณตาเขายังมีแรงอยู่ต่อที่โลกใบนี้ไหมมีอยู่ค่ะคุณยายหนูก็ทำการถ่ายทอดพลังให้กับคุณตาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำให้คุณตาอยู่ต่อนะคะแล้วก็มาบ้านนี้นะคะนี่ confidence gain เลยค่ะเพราะว่าฉันเป็น firefighter นะคะอารมณ์แบบว่าอ้าวมาถึงก็ทำให้ส้วมคุณยายแตกเลยไม่ค่ะเดี๋ยวหนูซ่อมให้เออวันๆนะกินข้าวบ้านนี้ดีกว่ายังมีข้าวเหลือให้หนูกินไหมคะมีอะไรให้กินมากกินเค้กก็ได้มั้งนี่ค่ะสบายเลยค่ะมาบ้านคุณยายทีไรก็ฝากท้องไว้นะคะบ้านคุณยายคุณยายคะหนูกินข้าวนะแล้วหนูก็จะกลับบ้านแล้วค่ะคุณยายหนูมาทำภารกิจของหนูเสร็จแล้วค่ะ <laughs> นะคะเราก็กินข้าวกันก่อนกลับบ้านเราสู้สิน้าสะใภ้เรานะคะก็กำลังแบบเมาท์มอยกับลูกเลยนะคะกับหลานเรานะคะราฟเกือบตุยกันทั้งบ้านแล้วค่ะไฟไหม้ถ้าเราไม่มานี่จะเป็นยังไงนะเนี่ยนี่เก็บจานว่าไงตัวเล็กทำไมอ่ะไปไหนแล้วคุณแม่ไปไหนแล้วราฟโอเคค่ะกลับบ้านมาแล้วไปนอนดีกว่านะคะหลังจากที่ทำภารกิจอันเหน็ดเหนื่อยนะคะบ้านนู้นมาแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างยุ่งเหยิงไปหมดนะคะมานะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ตื่นแล้วค่ะมากินข้าวนะคะเหมือนเดิมนี่น้องชอบกินคุกกี้จังเลยมันจะแบบ unbalance meal ไหมนะนะคะปล่อยให้น้องกินไปก่อนแต่ว่าเราตบด้วยนมเออนะคะแล้วเราจะเลือก quick meal นะคะแล้วเราก็เลือกไปที่นมนะคะนี่น้องก็จะเนี่ยค่ะหยิบคุกกี้ก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะไปหยิบนมกันท่านผู้ชมนี่สองที <laughs> นะคะอ่ะไหนนะคะนี่นะคะกินนมกับคุกกี้ตอนเช้าค่ะก่อนไปโรงเรียนนะคะแล้วทำไมถึงเอาเออนึกว่าเอาไปไว้ตรงนี้น่ารักนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้นะคะกะจะเอ่อทำการแบบว่าย้ายอันเนี้ยมาไว้หน้าบ้านทุกคนตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าที่พอหรือเปล่านะแล้วก็เอาจรวดกลับมาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆก็อยากจะเริ่มแบบเลเวลต่างๆที่เกี่ยวกับแบบจรวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะโอเคเตรียมตัวให้เรียบร้อยค่ะวันนี้ก็จะไปเรียนอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าก็ถึงแม้ว่าจะไปเรียนเฉยๆก็อยากรู้ไงว่าน้องแบบว่าได้ติดตามชีวิตน้องกันไปนะคะอืมก็ทำการแปรงฟันค่ะตอนเช้ามานะคะค่าไฮยงไฮยีนนะคะมันจะได้ขึ้นนะคะเออแล้วก็ทำการนะคะโบะหน้าแต่งหน้ากันสักนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เออเออเป็นเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยเป็นวัยรุ่นต้องสวยเออ นี่โบะเข้าไปโบะเข้าไปเออไม่โบะก็น่ารักอยู่แล้วนะคะถ้าฟันน้อยจังเลยอ่ะก่อนไปเรียนแบบมายืนเต้นได้ไหมเต้นเพลง Winter เปิดไว้ทั้งวันเลยนะเนี่ยเต้นซะหน่อยเออ เพิ่มค่า อ้าว <laughs> กะจะเพิ่มค่าแบบสนุกนิดนึงไป ไปไปตามน้องไปตามน้องไป มาค่ะ โรงเรียนสุขสันต์นะคะ เนี่ยมันให้แบบ work out on treadmill แบบตลอดเลยอะนะคะ เหมือนแบบเตรียมตัวในความพร้อมในการเรียนแบบโดยการออกกำลังกายแบบนี้เหรอ แต่ว่าพอมันไปวิ่งแป๊บเดียวมันก็ได้เลยนะ เนี่ยกูได้สามแล้วอะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ มันก็ได้แล้วแป๊บเดียว นี่ไงได้แล้ว แล้วก็เลิกแหละ อ๋อให้นี่ไง study for exam แบบติวติวติวอ่ะเราซิไปติวไปติวไปติวนะคะ ไม่รู้จะสอบได้หรือเปล่าติวในห้องน้ำแล้ว อยู่คนเดียวจริงๆ ชอบอยู่คนเดียวค่ะในห้องน้ำนี่ ติวในห้องน้ำเพราะว่าคนอื่นแบบวุ่นวายไงข้างนอกอะไรแบบนี้อ่ะติวกันไปเรื่อยๆนะคะ มีเวลาอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้าคลาสนั่นเอง นี่นะคะอ่ะน่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่า หรือว่าน้องติวไปเรื่อย โอเค เสร็จแล้วเข้าเรียนพอดีเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้เป็นเด็กหลังห้องอีกแล้วนะคะ เลือกที่นั่งกันตรงนี้เลย กดโทรศัพท์กันสักนิดหนึ่งก่อนเข้าเรียนนะคะ ส่งข้อความไปหาคุณยายที่น่ารักนะคะ <laughs> วันนี้สอบนี่เอง นี่ไง ไม่รู้ยังไงแหละ เออ เรียนมาตั้งแบบสอง part แล้วนะ ก็ถึงเวลาการสอบแล้วค่ะ เออ มีอีเวนต์ขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมนะคะ a difficult problem ค่ะ เกิดปัญหาที่ยากมากๆขึ้นนะคะ เขาบอกว่าด้วยความที่ Copperdale เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็คุณครูเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มนะคะคำถามเข้าไปในข้อสอบป่ะสักสองสามคำถามที่เกี่ยวกับการขุดเหมืองนะคะเออในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับใน Copperdale เนี่ยมันเนาะมันมีเหมืองมีอะไรแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าตามประวัติศาสตร์ทางทางเมือง Copperdale นั่นเองใช่ไหมเออแบบอยากให้เขียนเรียงความนะคะ ก็แบบขอให้เราแบบเขียนแบบรายละเอียดเรียงความอะไรแบบนี้นะ เขียนเป็นลักษณะเรียงความออกมา ที่เกี่ยวกับผลกระทบนะคะ Impact อะก็คือผลกระทบของผู้ก่อตั้งอะไรอย่างเงี้ยคือสรุปรวมแล้วนะก็คือแบบว่าให้เขียนเรียงความนะคะ อธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่แบบว่าผู้ก่อตั้งอ่ะของเมืองนี้ได้รับผลกระทบอะไรในระหว่างการพัฒนาของ Copperdale ในการทำเหมืองนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มีอยู่ดีๆก็มีแบบข้อสอบโผล่ออกมาที่เราไม่ได้อ่านอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ มี สอง ข้อค่ะ ก็คือให้พึ่งพาการเขียนอย่างเงี้ย rely on แบบ writing skill นะคะ <laughs> พึ่งพาทักษะการเขียนหรือว่า wing it นะคะ ก็แปลว่าเหมือนแบบ improvise อะเหมือนอารมณ์แบบว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไปทำตามแบบ improvise กันไปเลยด้นสดกันไปเลยอ่าถ้าเอาจริง ๆ แล้วเพื่อความมันของเราก็ต้องด้นสดไปเลย นี่นะคะ ดูซิผลออกมาเป็นยังไงแมงโก้นะคะก็แบบว่าเชื่อในสัญชาตญาณนะคะ ในแบบ <laughs> สิ่งที่นำพามาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตอบไปแต่ว่านะคะ โชคชะตาก็ไม่สำเร็จนะคะที่นำพาก็ไม่สำเร็จนะคะแมงโก้ก็มองที่คำตอบก็รู้ว่าแบบไม่มีทางที่จะแบบว่าถูกแน่นอนไม่มีโอกาสนะ small luck base ก็คือแบบว่าได้ได้ boost ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เตรียมมา เออแล้วก็เพิ่งมาอยู่คอปเปอร์เดลป้าใครจะไปรู้ใช่ไหมว่าเขาขุดหมุงขุดเหมืองกันยังไง เราไม่ได้อยู่กันมาตั้งแต่แรกนะนะเป็นการสอบครั้งแรกที่ก็เล่นแมงโก้ซะแล้ว เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครียดเลยหันมาถามคนข้างๆว่าอาฮานะเมื่อกี้ข้อสอบอะโอเคหรือเปล่า <laughs> คือจริงๆเขาก็ให้แบบพยายามคุยกับคนในโรงเรียนนะนะ แต่ว่าเราก็แบบว่าคุยได้นิดหน่อยทุกคน เพราะเราก็ไม่คนไม่ค่อยอยากคุยอะอาจจะถามอาจารย์เกี่ยวกับ logic puzzle เผื่ออาจารย์จะสนใจในเรื่องของตรรกะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คะหนูคุยแป๊บเดียวค่ะ เหมือนทักอาจารย์ปุ๊บได้ทักปุ๊บหนูเลิกเลย อาจารย์คะข้อสอบยากมากๆเลยค่ะ มีเรื่องที่หนูไม่รู้ที่เกี่ยวกับเมืองคอปเปอร์เดลหลายเรื่องเลยนะคะเนี่ย <laughs> ครูก็อยากจะทดสอบในเรื่องของความรู้รอบตัวนะนั้นหนูไปกินข้าวดีกว่าค่ะที่ตู้เราใช่ไหมตู้เรากินแอปเปิลสักลูกหนึ่งละกัน เพราะว่าเวลามาโรงเรียนก็ไม่ค่อยหิวมากตลอดเลยเพราะกินข้าวมาตอนเช้านะคะ เออ ตู้เราสวยเชียวอะกินแอปเปิลสักลูกหนึ่งนะ แก้หิวแก้หิว โอเคนี่นะคะ กินงำงำงำแล้วนะคะ คือ paakie อ่ะโหลด mod มาทุกคน mod ใหม่นี่นะคะ มันเป็นตู้แบบตู้กินขนมอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อขนมกินกันไหมมันเป็นขนมที่มีแบรนด์อ่ะทุกคนไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาลองซื้อกินดูไหมเออมันน่ารักมากเลยนะคะ มานี่นะคะ นี่ขนมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ นี่ มีเลด้วยนะคะ มีชีโต๊ดนะคะ เออมีโดริโต นี่มีฮาริโบด้วยน่ารักมากกัมมี่นะคะ นี่ขนมเยอะมาก นี่ขนมแบบนี่มี Sour Patch Sour Patch ด้วยอ่ะที่เปรี้ยวๆอ่ะ mod นี้นะคะจากคุณอินซิมเนียนะคะ สามารถไปโหลดได้เลยค่ะ เป็นอาหารแบบ junk food ขนมขนมอะไรแบบนี้ไหมเออแล้วมันมาในรูปแบบของตู้นะคะพี่กี้ว่าว่าเอออยากจะเอามาไว้ใน high school อ่ะแบบเด็กๆหิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อขนมกินแบบอรรถรสอะไรอย่างงี้อ่ะโดริโทสักหนึ่งโอเค มันก็จะไปอยู่ในกระเป๋าเราไหมคะ แล้วเราก็ต้อง เอ๊ะมัน bug หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ มันเปิดก่อนใช่ไหมเอาต้องเปิดก่อน แล้วก็กินค่ะ นี่ มันต้องเปิดก่อนนะคะท่านผู้ชม เปิดถุงก่อน โอเค เราก็เอามาวาง <laughs> มันเป็นซองเหมือนอย่างนี้ นี่มันเป็นชิ้นแบบโดริโทสแบบสามเหลี่ยมเลยอะน่ารักมาก เออ คนอื่นเขาติวการกินข้าวกันฉันนั่งกินขนม เออ น่ารักมาก แต่อิ่มอยู่นะคะ นี่ค่า hunger ขึ้นมาก็ นี่ อ๋อ หมดแล้ว กินประมาณ สามสี่ คำนะคะ แล้วก็ทิ้งเลยเหรอ ไม่มีขยะอยู่ในกระอ๋อ ทิ้งไปเลย เจ๋งเลยค่ะท่านผู้ชม เอิญว่าน้องเนี่ยก็ค่า fun มันน้อยนะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนดีกว่าค่ะ เพราะว่าข้างบนของโรงเรียนเนี่ย ที่คุณชนักทำนะคะมีห้องสมุดอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปห้องสมุดกันแล้วก็ไปนั่งอ่านหนังสือซะหน่อยใช่ไหมคะอาจารย์โอ้ยคุณยายโทรมาอีกแล้วยายเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันคุณยายหนูขออ่านหนังสือก่อนน่าจะไม่ทันแล้วกว่าจะเดินขึ้นไปก็หมดเวลาแล้วนี่อาจารย์ขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะคะน่าจะไปห้องสมุดเหมือนกันหรือเปล่านะเนี่ยข้างบนสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเปิดกำแพงขึ้นก่อนนะคะ ให้ดูเลยว่าเออห้องต่างๆ มันดูดีมากๆเลย เป็นห้องสมุดเล็กๆ น่ารักมากนะคะเผื่อแบบมาอ่านเพิ่มค่า fun นะคะ แล้วก็สามารถเล่นคอมพิวเตอร์ได้ด้วย แล้วก็มานั่งอ่านตรงนี้ค่ะ สวยมากเป็นสถานที่ที่แบบดีมากเลยมีกิจกรรมต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะซึ่ง เอ็น พี ซี อื่นๆเขาก็มาใช้คอมพิวเตอร์เดินไปเดินมานะ <laughs> อ่านได้แป๊บเดียวเอง โอเค เออ แต่กว่าจะเดินขึ้นมาไว้อ่านหลังเลิกเรียนก็ได้นะเผื่อเรายังไม่อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็มีห้องต่างๆเนี่ยมีห้องศิลปะด้วยนะคะ เออ มีห้องแบบโต้วาทงโต้วาทีดีบงดีเบตนะ มันเลิศนะข้างบนน่ะเนี่ย ก็มีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นใช่ไหมเป็นห้องเรียนต่างๆ มันดีงามมาก ไป อยู่ไหนแล้วลูก ตอนนี้หนูอยู่ไหนอ่ะคุยโทรศัพท์กับคุณยาย คุณยายคะหนูต้องรีบเข้าคลาสแล้วค่ะ ตายละมัวแต่คุยกับคุณยายนั่น เข้าเรียนสาย <laughs> สอบอีกแล้ว วันนี้สอบนะ เข้าสายไม่ได้ ไม่ อุ้ยโดนดุเลย อุ้ยโดนดุเลย ไม่ไปสอบอุ้ยโดนดุเลยที่เข้าเข้าช้า เมื่อกี้คืออันนี้ใช่ไหม principal ป่ะ เอาใช่ด้วย อุ้ยเข้าสายโดนดุเลย ตายแล้วหกนาที โอ้ยตายแล้วไม่ทันแน่เลย แย่แล้ว มันจบแล้ว <laughs> เจ้าเลย มาสอบไม่ทันมัวแต่ขึ้นไปอ่านหนังสือนี่ไง report ว่าก็โอเค นึกว่าจะแบบว่า นึกว่าจะแย่ซะแล้วเมื่อกี้นะคะแล้วมีงาน prom นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะพร้อมกับใคร ดิฉันไม่พร้อมค่ะ ดิฉันกลับบ้านดีกว่า โอ้แล้วทำไมอาจารย์แต่งตัวอย่างนี้ล่ะคะ อาจารย์ไม่หนาวเหรออ๋อนี่ชุดหน้าหนาวครูนะครูชอบความเย็นนะนะ ก็เลยแบบนุ่งสั้นสักนิดนึง โอ้โอ้ยนั่นทีโพสกันใหญ่เลยวุ่นวายจังเลยโรงเรียนอออย่างน้อยก็สอบผ่านไปนะ เออกลับบ้านมาพร้อมนี่ค่ะ เออ ก็โดนแบบ convince นะคะ ต่างๆ นานาก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นอ่ะ กลับข้างกันไปเลยทีเดียวเชียว เก็บผักกันค่ะ เออสตรอเบอรี่ออกด้วยอ่ะ ดูสิ น่ารักมาก เออตอรี่ออกตอรี่ออก ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาว นะคะ โอ้เอ๋ยมา มาทำม้าไหม dragon ดีกว่า dragon นี่ นี่รูปช้างได้แล้วนี่ไง เอามาวางได้ไหมเราไปขายก่อน แต่ตอนนี้เรามีตังค์แล้วแหมแหมก็ไม่ต้องขายก็ได้นะทำเสื้อผ้าเพิ่มดีกว่าค่ะ มาขายของนะคะ ดูสิ ไปไปมามาตังค์ก็หกหมื่นแล้วนะคะ รอดแล้วค่ะเรานะคะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างชิวๆได้เลยจากการขายเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เอาสิ เป็นวัยรุ่นร้อยล้านมา <laughs> เราก็ปั่น skill กันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น dragon นะคะ เอามาวางไว้งี้น่ารักดีนะ โอ้ โอ้วันนี้มีเทศกาล Spice Market หรอ ไปเที่ยวกันไหมคะทุกคน ไปหาอะไรกินด้วย ไปไหม ไปดีกว่า อย่างน้อยนะคะ ก็จะได้ไปเที่ยวข้างนอกบ้าง มาค่ะ Spice Market นะคะ เต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะ หิวพอดีเลย โอ้โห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 เต้นกันมันเลย กินอะไรดี กินอาหารญี่ปุ่นกันไหม อะไรอุ่นๆ มีไหมอ๋อไม่ใช่ญี่ปุ่นสิ อันนี้อาหารแบบเวียดนามมีเฝอสิ ใครโทรมาน่ะ ปารีสเคนเอ่อก็คือมาขอบริจาคนั่นเองนะคะ วางสายค่ะดิฉันไม่ไม่ค่ะ กินอะไรดี ฉันก็หลายใจกินอาหารเม็กซิโกดีกว่า นี่ เหมือนขนมปังชุบไข่อย่างงี้ปะเออ มันไม่มีใครซื้อจริงๆ ห้าพัน ก็ไม่ซื้อกันเหรอขายถูกๆเลยก็ได้อะ สามพัน ปล่อยของค่ะเขาเรียกว่าปล่อยของนิดนึงนะคะเป็นรุ่นเก่านะคะก็เหลือลดเหลือ สามพัน แล้วกันอันนี้คือเลเลยคุณหนูก็สองร้อยนะคะอย่างน้อยเอาตังค์มาจุบจิบนะคะเออกินข้าวค่ะทุกคนเขามีแข่งกินเผ็ดกันด้วยนี่จะแข่งไหมเออแต่นี้ก็เรียนรู้เมนูอาหารด้วยนะคะถ้ามาแบบกินข้าวที่ food store แบบนี้โอ้ยมีผักด้วยแอบเก็บผักกลับบ้านใช่แล้วเราต้องเก็บผัก Harvest All ค่ะทุกคนเราเก็บผักในเทศกาลนี่แหละเอาไปปลูกที่บ้านด้วยอ่ะคุณน้าว่าไงคะมา Spice Market หรือเปล่าหนูอยู่อยู่แล้วค่ะคุณน้า น้าไม่มาเองอ่ะโอ้โอ้โอ้เก็บได้แจ่มเลยเราลงแข่งไหมนี่ถึงแม้ว่าจะกินแบบกินเผ็ดไม่เก่งนะคะเอาซะหน่อยนี่แข่งซะหน่อยลองไปก็ไม่เสียหายนะคะนี่เป็นแกงกะหรี่แบบเผ็ดๆนะคะซอสทุ่มๆมา อุ้ยก็คือกินไม่ได้นะคะรู้สึก burn เลยอ่ะนี่ไง burn ลิ้น ลิ้นแบบแสบลิ้นน่ะโถเอ้ยก็เลย fail ไปเลยใช่ไหมไม่สามารถเลยงานฉันเงียบเหงายิ่งนักไปเข้าห้องน้ำได้ไหมตรงไหนห้องน้ำเนี่ยหลังจากที่กินแสบลิ้นมาก็เข้าห้องน้ำเลยนะคะหวังว่าจะไม่แสบอย่างอื่นด้วยนะคะกินไปก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดออกข้างล่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็งานก็เงียบเหงาวันนี้มันดูแบบเงียบๆเนอะเพราะว่ามันดูแบบหน้าหนาวอ่ะนี่เรามาเป่าดีกว่าลองลองไม่ชอบอ่ะน่ะไม่ชอบเครื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอลองซะหน่อย ไหนลองซิ ไอไหม เฮ้ยทำไมเซียนจังอ่ะ ทำไมเขาไม่ไออ่ะเอานี่ดีกว่าให้มันเป็นเสียงเล็กๆอ่ะ Fairy Fizz จะตลกมากทุกคนเปลี่ยนรสชาติน้องจะเป็นเสียงแบบโอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยเหมือนกินแก๊สฮีเลียมเข้าไปอ่ะ เอ้ยแต่แบบน้องไม่สำลักเลยอ่ะปกติต้องสำลักปะก็ถือว่าผ่อนคลายนะคะหลังจากที่สอบมาผ่อนคลายซะหน่อยค่ะเอออุ้ยมีคนออกแอกอ่ะเขาออกแอกออกมาไหวป่ะเนี่ยเอา เอาอุ้ยอุ้ย โอ้ยเทศกาลอะไรเดียมีคนออกแอกด้วย กลับบ้านดีกว่าทุกคนไหนๆก็มาเที่ยวแล้วได้ผักกลับบ้านแล้วค่ะแล้วก็ได้กินอาหารเผ็ดแล้วแต่ว่าก็ไม่ชนะนะคะเพราะน้องแสบลิ้นก่อนเปิดหูเปิดตากันค่ะหลังจากที่สอบนะคะเคร่งเครียดกับการสอบโอเคค่ะถึงบ้านกันแล้วนะคะก็อาบน้ำค่ะอาบน้ำอาบท่าต่างๆนานานะคะแต่ว่าพวก moodlet อะไร confidence นี่ติดตลอดเลยค่ะเพราะว่าเกิดจากนิสัยแล้วก็ buff ที่ได้มาตั้งแต่เด็กด้วยนะคะที่เป็นนิสัย top notch มันจะทำให้แบบติด moodlet ที่เป็นแบบความมั่นใจได้ง่ายมากๆเลยนะคะ confidence ต่างๆเพราะว่าน้องมีความแบบว่าค่าความ high self esteem นะคะความมั่นใจในตัวเองความภูมิใจในตัวเองแบบเยอะมากๆเลยนะคะนี่แล้วก็ mentally gift นะคะก็คือการเติบโตมาอย่างดีอ่ะแล้วก็แถมทำแบบปณิธานสำเร็จอีกต่างหากนะคะเนี่ยสามารถ gain พวก skill mental skill faster นะคะพวกตรรกะอะไรต่างๆจะเร็วมากเลยค่ะท่านผู้ชมสังเกตดูว่า skill ตอนนี้ดูสินะคะ ค่ะ logic อะไปที่ห้าแล้ว handiness ยังแบบตามๆกันมาเลยนะคะกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะคะพี่กี้ว่าดูดาวกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะจริงๆน้องมีความหลงใหลนะคะในการแบบว่าดูดวงดาวมากของโดนตีกลับหมดเลยนะคะนี่ได้ cow plant มาด้วยใช่ไหมที่ Spice Market เมื่อกี้ถ้าเก็บต้นไม้มาในเทศกาลจะได้ cow plant มาอยู่แล้วนะคะเมื่อกี้ว่าจะขยันดูดาวบ่อยๆหน่อยค่ะจะได้แบบภาพพวกแบบดวงดาวมาติดฝาบ้านบ้างอะไรสวยๆอะไรแบบนี้นะคะนี่นะคะน้องก็จะใช้ความพยายามในการดูดาวเนี่ยการดูดาวก็เพิ่มค่าตรรกะค่ะยิ่งทำเอ๊ะอ๋อง่วงเฉยๆนึกว่ามีอุกกาบาตมาดูดาวอย่างนี้ต้องคอยระวังอุกกาบาตนะคะทุกคนนะคะโอเคค่ะคิดว่า part นี้ประมาณนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมก็พาน้องไปเรียนกันสองวันเลย part นี้ก็เรื่อยๆนะคะเงินเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะตอนนี้ก็จะโฟกัสที่การทำ skill แล้วก็เรียนหนังสือกันไปเรื่อยๆนะคะซึ่งต่อไปเนี้ยถ้ามีเหตุการณ์เกี่ยวกับวิญญาณในครอบครัวของเราอ่ะมันเกิด fade fading away ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเราก็จะทำการแบบไปเติมพลังให้กับ <laughs> ให้กับบรรพบุรุษกันนะคะจะได้แบบไม่ให้เขา fading away ไปอยากให้เขายังอยู่อยากให้เขาบินไปบินมาแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคือไม่ต้องห่วงนะคะขวาบนเนี่ยถ้าเรามีความสัมสัมสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยกับวิญญาณนะคะซิมที่ตายไปแล้วเนี่ยถ้ามันกำลังจะหายไปมันจะขึ้นเตือนอยู่แล้วค่ะ fading away เนี่ยให้เรารีบไปเนี่ยอย่างที่พี่กี้ทำนะคะรีบไปที่หลุมศพแล้วก็ไปเพิ่มพลังให้กับนะคะวิญญาณต่างๆเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเรา <laughs> ตลอดไปลอยไปลอยมาตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะเออนะคะพี่กี้ก็จะทำวิธีนี้แหละสำหรับ challenge นี้นะคะโอเคค่ะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ